เน่ ฉันสั่งกาแฟร้านนายเนี่ยทำไมถึงไปส่งช้าจัง เลทไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ทำไมล่ะครับผมก็ให้น้องสาวผมไปส่งแล้วนะครับ
อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ ฉันจะบอกเจ้าของที่ แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยรู้จักกับเจ้าของที่ที่นี่
คุณโทนี่คะพอดีว่าตอนเที่ยงนี้ค่ะตองโทรสั่งร้านอาหารร้านดังเลยนะคะเอามาให้คุณโทนี่ทานเผื่อคุณโทนี่จะชอบร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับแต่ผมว่ามัน
เอาอันนี้ไปเก็บพี่ด้วย เอา สวัสดีครับ
ฮัลโหล สั่งกาแฟหน่อยค่ะ เอามาส่งที่บริษัทลิขิตนะคะ5 แก้ว
ได้ครับได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวไปส่งกาแฟให้พี่หน่อยนะที่ตึกลิขิต
ได้
ไปส่งให้คุณอายนะแล้วเก็บตังค์มาด้วย
ได้ค่ะ เอา แล้วจะไปยังไงอะพี่
โอ้ยตึกอยู่แค่นี้เองปั่นจักรยานไปสิ
อ๋อโอเคค่ะมามามา
เอานี่
กี่แก้วเนี่ย5 แก้วเหรอ
5ครบยัง
ค่ะครบแล้วค่ะ
มา
ใครเอามาวาง เฮ้ย ของใครวะเนี่ย เงินเยอะแยะเลย จะเอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเราเอาไป เขาต้องว่าเราไปขโมยแน่ๆเลย
วินฉันเนี่ยสั่งกาแฟให้ท่านประธานท่านประธานต้องปลื้มในตัวฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มีใครทำได้เท่าพี่ไอหรอกค่ะ
แน่นอน
ขอโทษค่ะกาแฟมาแล้วค่ะ
ส่งกาแฟอะไรของแกเนี่ยฉันรอเป็นชั่วโมงแล้วนะ
คือว่ามัน
นี่หุบปากไปเลยไม่ต้องพูดอะไรละ ต่อไปนี้นะฉันจะไม่สั่งกาแฟร้านแกอีก ห่วยแตกจริงๆเลย
แล้วค่ากาแฟเท่าไหร่อะหล่อน
150 บาทค่ะบวกค่าส่งอีก50เป็น200ค่ะ
ลินนี่ฉันฟังอะไรผิดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ผิดหรอกมาส่งช้าแถมคิดแพงอีก
นี่แกจะบ้าหรือเปล่านะคะ มาส่งช้าขนาดเนี้ยกาแฟก็จืดชืดหมดแล้ว นี่ เอาไปแค่นี้ก็พอละ
มัวแต่เล่นเกมอยู่หรือเปล่าเนี่ย ส่งช้าซะขนาดเนี้ย
ใช่ โปโล หมาก็ช้า จะมาเก็บเต็มราคาบ้าหรือเปล่า
ใช่ ช้าก็ช้า
เออ เป็นยังไงบ้างครับคุณนาย เรื่องเอกสารที่ผมให้คุณเตรียมเนี่ยเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่านประธานคะพี่อายจัดการเรื่องเครื่องดื่มเองเลยนะคะ
อายเนี่ยซื้อกาแฟมาให้ท่านประธานทั้งหมด5แก้วเลยนะคะแก้วละ100 บาททั้งหมดเนี่ยก็500เลยนะคะ
อืม
พี่อายสปอร์ตจ่ายเองเลยนะคะท่านประธาน
ครับผม คุณอายเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมการประชุมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะค่ะเชิญนั่งค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
เน่ ฉันสั่งกาแฟร้านนายเนี่ยทำไมถึงไปส่งช้าจังเลทไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ทำไมล่ะครับผมก็ให้น้องสาวผมไปส่งแล้วนะครับ
อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันจะบอกเจ้าของที่ แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยรู้จักกับเจ้าของที่ที่นี่ ฉันจะบอกเขา ว่าไม่ให้แกเช่า แกจะได้ไม่มีที่ทำมาหากินไง
อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับคุณอายผมขอร้องแล้วครับ เดี๋ยวผมจะว่ากล่าวตักเตือนน้องสาวผมให้นะครับ อีกอย่างที่บ้านผมก็มีภาระหนี้สินเยอะ น้องสาวผมก็ยังเรียนอยู่ผมขอร้องเลยนะครับ
จำใส่กะลาหัวแกไว้นะ ว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
พี่ชัด พี่ชัด ฉันขอโทษนะพี่ ที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เราเกิดมาจน ก็ต้องทนแบบนี้แหละ
ฉันขอโทษนะพี่ มาอยู่กับพี่แล้วทำให้พี่ลำบากอีก
ข้าวนี่แกเอากาแฟไปส่งให้เยายมดแล้วใช่ไหม
ส่งแล้วค่ะ
โทษนะครับ นี่คือร้านชัดคอฟฟี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็แสดงว่าพวกคุณก็คือสองพี่น้องที่ขายกาแฟอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือ เจ้าของที่อ่ะเขาอยากให้พวกคุณสองคนอ่ะไปพบครับ อยู่ที่ตึกลิขิตอะครับ ไปตอนนี้เลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวตามผมมานะครับ
ครับ นี่ไอ้ข้าวแกไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แล้วทีนี้เราจะเอาที่ไหนทำมาหากิน
พี่ชัด หนูขอโทษ หนูไม่รู้จริงๆนะคะพี่
แกไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
แต่หนูไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะพี่
ทำไมชอบก่อเรื่องก่อปัญหาให้พี่ตลอดเลยฮะ แค่นี้ลำบากกันไม่พอหรือไง ดูสิเนี่ยดูผลที่แกทำดิ
พี่ชัดเจนเขาเรียกเรามาเนี่ยเขาจะยกเลิกอะไรเราไหมอ่ะ พี่หนูขอโทษ
ไม่รู้ล่ะ ถ้าเขายกเลิกสัญญาเรา เราก็คงต้องไปหาที่อยู่ใหม่ ทำแต่เรื่องปวดหัวให้พี่จริงๆเลย
อุ๊ย พวกแกมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยว นี่มันนางสองพี่น้องที่ร้านกาแฟนี่ แกเข เข้ามาได้ไงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ออกไป
ใครสั่งให้แกเข้ามาฮะ
คือ
นี่คุณนาย มีเรื่องอะไรกันนะครับเสียงดังลั่นไปถึงห้องทำงานผมเลย
ก็วันนั้นนะคะสั่งกาแฟร้านเนี้ยค่ะรสชาติไม่ได้เรื่องเลยค่ะท่านประธาน
จริงค่ะแถมมันยังคิดแพงต้อง500นะคะ ฉันว่า จะยกเลิกเช่าที่มันนะคะท่านประธานคิดว่าไงคะ
ตามใจคุณแล้วคุณนายยกเลิกไปเลย
หยุด ใครจะยกเลิกอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
สวัสดีครับคุณแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
บีลูกรู้ไหมถ้าลูกอะนะจะยกเลิกค่าเช่าที่สองคนพี่น้องเนี่ยแม่ว่าลูกอะนะไล่เลขาของลูกออกดีกว่า พ่อหนุ่ม
ครับป้า
ไปส่งป้าที่ตึกลิขิตกรรมหน่อย
อ๋อได้ครับผมไปเลยครับป้า เนี่ยป้า โอเค
เขาไม่ดี
ครับ เชิญเลยป้า ขอบคุณนะครับ
มันจะหายไปได้ยังไงเนี่ย
ป้าครับป้าหาอะไรอยู่เหรอคะ
พอดีป้าทำกระเป๋าตังค์ร่วงไว้อะหนู ป้าทำร่วงอยู่แถวเนี้ยแต่ไม่รู้ตอนนี้มันหายไปไหนอะ
ในกระเป๋าป้ามีอะไรอยู่บ้างคะ
ก็มีเงินนะหนู แล้วก็มีแหวนเพชรวงหนึ่ง
ใช่กระเป๋าอันนี้ไหมคะ
ฮะ โอ้ยหนู โอ้ยใช่โอ้ยป้าขอบใจมากนะหนูนะ
ค่ะ
เงินน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกนะหนูแต่ที่สำคัญเนี่ย แหวนเพชร เป็นแหวนแต่งงานของป้าที่ลุงก็ให้ป้าไว้อ่ะ มันมีคุณค่าทางจิตใจของป้ามากอะหนู เอางี้ละกัน ป้าให้หนู10,000
ไม่
ไม่พอเหรอหนู100,000ไหมล่ะเอาไหม
เปล่าเปล่าค่ะป้าคือหนูช่วยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนค่ะ พอดีหนูเห็นกระเป๋าเงินมันตกอยู่ตรงนี้ก็เลยเก็บไว้ค่ะ แต่หนูกลัวว่าถ้าหนูเอาไปเนี่ยกลัวคนอื่นจะมองว่าไปขโมยนะคะหนูก็เลยนั่งรอเผื่อจะมีเจ้าของมา
โอ้โหแม่คุณหนูทำไมถึงเป็นคนใจดีแบบนี้ล่ะฮะ ป้าขอบใจมากนะ นี่แหละบี นี่คือเหตุผลที่แม่เรียกสองคนนี้มา วันนี้นะแม่นะจะมาตอบแทนพวกเขาโดยให้บีรับรู้ ว่าเราจะไม่เก็บค่าเช่าที่เขาไปตลอด จนกว่าเขาจะเลิกขาย ส่วนแม่หนูตัวเล็กเนี่ยแม่นะจะให้ทุนการศึกษา1 ล้านบาท จนกว่าจะเรียนจบมหาลัย หนู ถ้าไม่พอยังไงหนูมาหาป้าได้เลยนะ
ครับแม่
ขอบคุณคุณท่านค่ะ
หนู ไม่เป็นไรลูก
คืออย่างนี้ค่ะกาแฟของฉันอะแก้วละแค่35 บาทเองนะคะ รวมราคา150ค่าขนส่งอีก50เป็น200ค่ะแต่ที่ฉันมาส่งวันนั้นน่ะคุณเลขาจ่ายฉันแค่50 บาทเอง ฉันไม่ได้ฟ้องนะคะท่านประธานแต่ฉันแค่อยากให้พี่ชายของฉันรับรู้ว่าฉันไม่ได้โกหกเขา
ไม่เป็นไรหรอกหนู หนูได้รับไปตั้ง1 ล้านแล้วนี่
ขอบคุณนะครับท่านประธานขอบคุณนะครับคุณป้า
นี่ แม่เลขาตัวดีแกเนี่ยตัวดีนะถ้าแกอยากทำงานกับฉันต่อ แกนะต้องมากราบขอโทษแม่หนูคนนี้ซะ
กราบเลยเหรอคะ
แกจะไม่กราบก็ได้นะเธอก็ลาออกไปเลย
ก็ได้ค่ะ ขอโทษนะ
โอ้ย จะส่งของลูกค้ายังไงทันวะเนี่ย คนก็ไม่ค่อยพอ เอ้ย เฮียตรง200 ลัง เจ๊ไฝ300 ลัง น่าจะพออยู่นะ พี่โทนี่ โทนี่
ครับ ครับพี่ไม้
เฮ้ยโทนี่เดี๋ยวเองช่วยเอา ของในสต็อกที่โรงงานอ่ะไปส่งให้ทีดิวะ
ได้ครับ แต่ว่าเอาไปส่งที่ไหนพี่
รู้สึกว่าจะ ลาดพร้าว101ซอย
อ๋อ ผมจำได้เลยพี่บริษัทคุณมิสทีนใช่ไหมครับ
เออใช่ แล้วก็เฮ้ยถ้าคนไม่พอไงเนี่ยเอาเมียเองไปช่วยก็ได้นะ
ได้ครับ
นี่จ้าหนูเตรียมข้าวแล้วก็น้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาพอดีเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปส่งของกับพี่นะ
ไปจ้ะ
โอเคไปก่อนนะพี่
เยี่ยม แหม
ติงตลิง
ช่วยกันทำมาหากินดีจริงๆเลยไว้ยผัวเมียคู่นี้
ขออนุญาตนะครับ
มาพอดีเลย
ระวังนะ คุณเจมิสครับวันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้คุณมิตร ลังหนึ่งก่อนนะครับส่วนอีก50ลังเนี่ยผมเก็บไว้ที่โกดังด้านหลังนะครับ
โอเคจ้ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วก็ที่โรงงานอะลูกน้องฉันเซ็นรับสินค้าหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคจ้ะ
คุณมิตรคะเดี๋ยวเซ็นเอกสารรับสินค้าด้วยนะคะ
ได้ ที่โกดัง50ลังแล้วก็รวมอันนี้อีก1ลังเป็นทั้งหมด51ลังครบ เรียบร้อยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สบู่มาลัยวันนี้ขายดีมากเลยนะลูกค้านี่ออเดอร์กันเยอะมากเลย อ๋อเดี๋ยวฝากเช็คนี้ไปให้คุณไม้ด้วยนะเป็นค่างวดครั้งที่แล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณไม้นี่โชคดีมากๆเลยนะคะที่มีน้องชายขยันแบบนี้ค่ะเป็นบุญของคุณไม้มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ถ้างั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ไปเร็ว จริงหน่อย สวัสดีครับพี่ วันนี้เรียกผมมาด่วนเลยนะ
เฮ้ย ไอ้โทนี่น้องชาย ตอนนี้บริษัทของเราเนี่ยกำไรดีมากเลยนะ พี่คิดว่ามันน่าจะมั่นคงแล้วแหละ แล้วพี่คิดว่าประมาณไม่เกินปีหนึ่งอ่ะต้องได้เข้า ตลาดหลักทรัพย์แน่นอนเลย พี่อ่ะเหนื่อยแล้วว่ะแล้วพี่คิดว่าพี่อยากพักแล้ว พี่อ่ะ อยากจะให้เองขึ้นมาดูแลแล้วก็บริหารบริษัทของเราเนี่ยแทนพี่นะ
โอ้พี่จะดีเหรอครับ งั้นก็ได้ครับพี่ผมบริหารไหวครับ
เยี่ยมมากเลยน้องชาย
ครับ
เฮ้ยแล้ว เจ้าป๊อปเมียเองเป็นไงบ้างวะ
ก็สบายดีครับพี่ตอนนี้ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกครับ
อืม พักหลังเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะ
ครับ
เฮ้ยโทนี่ พอดีพี่อะ รับเลขาคนใหม่ มาช่วยเองดูแลงานด้วยนะ เดี๋ยวถ้างั้นพี่ เรียกเขามาทำความรู้จักกันเองเลยดีกว่า
โอ้ดีเลยครับพี่
ครับ แม่บ้านครับผมรบกวนเรียกเลขาตองคนใหม่เข้ามาหาผมนะครับ ครับ
แหมปีนี้เนี่ยพี่ดูแก่กันเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ เฮ้ยเดี๋ยวเองก็ตามพี่มา
โอ้พี่ก็พูดไป
สวัสดีค่ะท่านประธานมีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ้ยโทนี่นี่ตองเลขาคนใหม่ ตองนี่คุณโทนี่น้องชายผมเองจะขึ้นมาบริหารงานแทนผมทั้งหมด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตอง ต่อไปเนี่ยงานทั้งหมดของบริษัทเราเนี่ยคุณขึ้นตรงกับคุณโทนี่ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
งั้นพี่ฝากด้วยนะโทนี่
ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยสบายมากน้องรัก
สวยอะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลไม่ นี่แกรู้ปะฉันน่ะจะจับท่านประธานให้ได้เลยนะฉันอยากได้ท่านประธานเป็นแฟนนะแก ทั้งหล่อทั้งรวยขนาดนี้อ่ะ อืม โอเค ได้ได้ นี่เอ๋แม่บ้าน แกจะไปไหนอะ
อ๋อ พอดีว่าฉันน่ะจะเอากาแฟไปให้ท่านประธานนะคะ
เอามานี่ส่วนแกน่ะ ไปหาทำความสะอาดห้องน้ำเถอะ เหม็นก็เหม็น
เมื่อเช้านี้ป้าก็ทำความสะอาดแล้วนี่คะ
นี่แกอย่ามาเถียงฉันได้ไหม ฉันบอกให้แกไปทำอะไรแกก็ไปทำสิ เอามานี่ ฉันเอาไปเอง ส่วนแกจะไปไหนก็ไป
ค่ะค่ะค่ะ
ท่านประธาน
อืม
ท่านประธานคะกาแฟก่อนเที่ยงค่ะ
เอ้าแล้วแม่บ้านไปไหนอ่ะทำไมตองถึงยกมาเองล่ะ
พอดีว่าตองให้ไปทำความสะอาดห้องน้ำนะคะห้องน้ำเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรกไม่รู้มัวทำอะไรอยู่ มาทำงานก็สาย ไม่รู้ว่าเป็นแม่บ้านภาษาอะไร
ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับกาแฟ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <laughs> คุณโทนี่คะพอดีว่าตอนเที่ยงนี้ค่ะตองโทรสั่งร้านอาหารร้านดังเลยนะคะเอามาให้คุณโทนี่ทานเผื่อคุณโทนี่จะชอบร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับแต่ผมว่ามัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ <laughs> ตองเต็มใจที่จะดูแลคุณโทนี่นะคะ
<laughs> ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เฮ้ย นี่มันจะ2 ทุ่มแล้วเหรอวะเนี่ย คุณตอง นี่คุณคิดจะทำอะไรเนี่ย
ก็ นวดให้คุณโทนี่สิคะคุณโทนี่กำลังเหนื่อยๆ ตองก็อยากให้คุณโทนี่เนี่ย สบายขึ้นนะคะ
ครับ คุณตอง นี่คุณคิดทำอะไรของคุณเนี่ย ผมว่าคุณรีบออกจากห้องผมดีกว่าครับ
อะไรนะคะ
คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณรีบออกจากห้องผมเดี๋ยวนี้เลยครับ
นี่คุณไม่รู้สึกอะไรกับตองเลยเหรอคะ
ไม่ครับผมไม่รู้สึกอะไร สิ่งที่คุณพยายามทำอยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะผมมีภรรยาแล้ว และผมก็รักภรรยาของผมมากด้วย
ภรรยาคุณเหรอ ได้ข่าวว่าสวยก็ไม่สวย อยู่แต่ในก้นครัว แล้วคุณก็ไม่พาออกงานที่ไหนเลยไม่ใช่เหรอคะ ไม่เหมือนฉัน ที่จะสามารถเชิดหน้าชูตาให้กับสังคมคุณได้ คุณเนี่ยรสนิยมต่ำจริงๆเลยนะคะ
ทำไมเหรอคะคุณเลขา คุณเอาอะไรมาตัดสิน ว่าคุณเหมาะเป็นภรรยาคุณโทนี่มากกว่าฉัน
เออ นี่ป๊อปมาได้ไงอ่ะ
ก็ฉันโทรหาคุณคุณไม่รับสาย ฉันก็เลยโทรหาแม่ แม่บอกว่าคุณยังทำงานอยู่ ฉันเป็นห่วงอะค่ะ ก็เลยเอาข้าวเย็นมาให้
ครับ
เอ๊ะ นี่ป้าแม่บ้านเนี่ย เป็นแม่ของเมียคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะ และฉันก็รู้ทุกอย่าง ว่าคุณพยายามยั่วคุณโทนี่ และคนที่คุณพูดใส่ร้ายทุกวันเนี่ย ก็แม่ฉันเอง และนี่คุณมาเป็นเลขา เพื่อหวังไต่เต้า จะมาจับสามีฉันงั้นเหรอคะ สามีของฉันอะเขารักฉันมาก อย่าหวังว่าจะมาแทนที่ฉันเลยค่ะ เพราะเราอะสร้างมาด้วยกัน ตั้งแต่ยังไม่มีอะไร
ใช่ครับ ผมกับภรรยาเนี่ยรักกันมากครับ